สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ก็พามาดูพืชผักสวนครัวของบ้านไร่วังพยอมนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นมะเขือยาวนะคะ วันนี้ก็จะเก็บแล้วนะคะ โอ้ย ดึงไม่ออกอีก ดึงกระชากมาโคนจะหลุดออกจากถุงไหมเนี่ย นี่ค่ะ ลูกจะยาวแบบนี้นะคะ ต้องถ่ายไกลๆถึงจะเห็นชัด ไม่งั้นต้องนอนนะคะ นี่ค่ะ ลูกยังไม่ใหญ่มากนะคะ เพราะบาลังพยอมไม่ชอบกินลูกแก่นะคะ ชอบกินลูกอ่อนๆ ลูกอ้อๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ มันมีตัวเขาเรียกตัวบุ้งนะคะ ที่ขนดำๆนะคะ มาเดินแทะซะหมดเลยนะคะ ตั้งแต่ยังเล็กอยู่เลย อันนี้ก็เป็นเขือ เป็นมะเขือ <laughs> ไม่ใช่เขือ เป็นมะเขือนะคะ นี่ เขาเรียกแมลงหวี่ขาวนะคะ เกาะหลังใบอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เห็นตัวขาวๆไหมคะ นี่แหละ คือตัวร้ายกาจของ มะเขือนะคะ ไม่ว่ามะเขืออะไรทั้งสิ้น ถ้ามีตัวนี้ลงนะคะ รับรองได้เลยนะคะ ว่า ไม่ค่อยจะโสภาเท่าไหร่นะคะ นี่ นี่ลูกนี่ก็ยังเด็กๆอยู่นะคะ ก็เก็บเลยนะคะ เพราะว่าถ้าปล่อยไว้เดี๋ยว มีลูกเดียวแล้วไม่รู้จะคู่กับใครก็เดี๋ยวปล่อยอีกนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือมะเขือ ที่เขาเรียกว่ามะเขือเจ้าพระยานะคะ ก็บาลังพยอมจะเก็บไว้ทำพันธุ์นะคะ เพื่อเอาไปปลูกข้างนอกนะคะ เพราะตอนนี้มะเขือ เมื่อเช้านี้ออกไปส่งต้นเชอรี่ ให้กับ ลูกค้านะคะ ก็เลยแวะเข้าตลาดไปถามดูตอนนี้มะเขือกิโลละห้าสิบห้าบาทแล้วนะคะ ก็ว่าจะปลูกกินเองเผื่อเหลือจะได้ส่งตลาดได้นะคะ ส่งสักโลละสิบบาทก็ยังดีเนาะ อย่าไปเอาอะไรมาก สิบโลก็ได้ร้อยบาทแล้ว นี่ ลูกใหญ่ๆเห็นไหมคะนี่ค่ะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยนะคะนี่ค่ะ ลูกประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะคะ อืม นี่ค่ะ ต้องถือไกลๆถึงจะเห็นชัดนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ลูกใหญ่มากๆ ลูกยาวมากๆนะคะ อันนี้ยังอ่อนอยู่นะคะ นี่ค่ะ ยังมีนี่อีกนะคะ ยังไม่หมดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ รู้สึกว่าจะมีตัวอะไรกินเหมือนกันนะคะ แทะสะดำเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นมะเขือ ลายนะคะ ก็ยังพอได้มีเก็บกินนะคะ นี่ค่ะ แต่ละมื้อเราก็เก็บได้พอกินนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ลูกไม่สวย ตัวอะไรกัดนะคะ ก็เก็บได้พอกินไปนะคะ ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก ปลูกในถุงข้าวสารนะคะ ก็ยังได้กินนะคะสำหรับคนพื้นที่น้อยนะคะ ก็สามารถที่จะปลูกกินได้นะคะ แต่อีกวันสองวันบ้านไร่วังพยอมก็จะเอาออกจากถุงดำนะคะ ไปปลูกลงดินเพราะขอโทษค่ะ เอาออกจากถุงข้าวสารนะคะ ไปปลูกลงดินนะคะ เพราะว่าจะเอาถุงข้าวสารนี้มาปลูกกระชายนะคะ เพราะว่าถุงไม่พอนะคะ ตอนนี้กระชายก็เริ่มแตกหน่อเล็กๆขึ้นมานะคะ ก็ได้ทั้งหมดห้าลูกก็พอแล้วนะคะสำหรับกับข้าวมื้อเย็นนี้นะคะ ก็ได้อิ่มโดยปลอดภัยจากพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ของบ้านไร่วังพยอมนะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะจิ้มน้ำพริกปลาทูจิ้มปลาร้าสับได้นะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาเก็บผักสวนครัวรั้วกินได้ของบ้านไร่วังพยอมนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ